สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้มาพบกับน้องเอิญปรารถนายอดดีนะคะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการนายอำเภอพาเที่ยว รายการที่จะพาท่านผู้ชมไปรู้จักกับแหล่งสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ ในแต่ละอำเภอของจังหวัดมหาสารคามนะคะค่ะ และตอนนี้นะคะเอิญก็ได้อยู่ที่อำเภอกันทรวิชัยแล้วนะคะ บรรยากาศดูคึกคืนมากเลยนะคะ ค่ะและในวันนี้นะคะเราไปติดตามชมกันว่าท่านนายอำเภอกันทรวิชัยนะคะ จะพาพวกเราไปท่องเที่ยวที่ไหนนะคะ ค่ะ ไปชมกันได้เลยค่ะ
สวัสดีครับผมเศรษฐานินสุวรรณครับนายอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคาม ขออนุญาตนำทุกท่านมาทำความรู้จักกับอำเภอกันทรวิชัยของเราครับอำเภอกันทรวิชัยของเรามีมนต์เสน่ห์และก็มีแหล่งท่องเที่ยวมากมายครับลำดับหนึ่งของอำเภอเรานั้นก็คือการนมัสการหลวงพ่อพระยืน ซึ่งถือว่าเป็นศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของชาวจังหวัดมหาสารคาม และก็พี่น้องชาวอำเภอกันทรวิชัย พี่น้องจากทั่วทุกสารทิศครับจะมานมัสการหลวงพ่อพระยืน และก็มาไหว้พระขอพรโดยเฉพาะอย่างยิ่งน้องๆที่อยู่มหาลัยมหาสารคามครับก่อนที่จะเข้าทำการศึกษานะครับก็จะมาขอพรนะครับให้มีความเป็นสิริมงคล นั่นคือแหล่งท่องเที่ยวอันดับหนึ่งของเรานะครับแล้วก็ในโอกาสนี้นะครับผมขออนุญาตเปิดตัวแนะนำให้ท่านรู้จักกับแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ของอำเภอกันทรวิชัยของเรา นั่นก็คือสะพานสามฤดูกาลสะพานแห่งนี้ครับที่ทุกท่านเห็นในภาพนะครับที่อยู่ทางด้านหลังของผมนั้นนะครับ ถูกสร้างขึ้นภายใต้คอนเซปต์3ฤดูกาลที่เปลี่ยนแปลงนะครับซึ่งสะพานแห่งนี้ในช่วงฤดูหนาวนะครับเราจะประดับประดาไปด้วยโคมไฟ เพื่อที่จะให้ความอบอุ่นกับพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวที่มาเยี่ยมชมบรรยากาศ แล้วก็ในช่วงถัดไปครับในช่วงฤดูร้อน เราจะเปลี่ยนสะพานแห่งนี้จะเล่นมิดไปด้วยกังหันลมเพื่อจะพัดพาความเย็นสบาย ให้พี่น้องประชาชนนักท่องเที่ยวนั้นรู้สึกเย็นสบายเวลาที่มาท่องเที่ยวสถานที่แห่งนี้ และก็ในช่วงฤดูกาลสุดท้ายครับฤดูฝน เราจะปรับเปลี่ยนสะพานแห่งนี้ให้เต็มไปด้วยร่ม เพื่อที่จะบังละอองฝนดูแลสุขภาพของนักท่องเที่ยวครับและนอกจากมาท่องเที่ยวณสะพานแห่งนี้แล้วนะครับท่านจะได้สัมผัสกับบรรยากาศของธรรมชาตินะครับมาสูดกลิ่นไอของธรรมชาติ จะได้ชมนกเป็ดน้ำในช่วงหน้าหนาวนะครับได้ชมพันธุ์นกต่างๆ นานา และก็โดยเฉพาะยิ่งครับหนองบัวแห่งนี้กว่า 2,000 ไร่เต็มไปด้วยหนองบัวเต็มไปด้วยดอกบัวซึ่งเกิดขึ้นเองธรรมชาติ ท่านจะได้มาถ่ายภาพมาเช็คอินนะครับเพื่อที่จะนำไปฝากลูกๆหลานๆฝากครอบครัวฝากคนที่รักว่าได้มาเยี่ยมชมสถานที่สวยๆแห่งนี้นะครับนอกจากสถานที่ การท่องเที่ยวแล้วนะครับเรายังมีที่สำหรับรับประทานอาหารไว้รองรับนักท่องเที่ยว ซึ่งมีร้านต่างๆ โดยเฉพาะยิ่งครับอยู่ใกล้ๆตรงนี้ก็ร้านโฟกนะครับเป็นร้านกาแฟซึ่งมีกาแฟรสชาติอร่อย แล้วก็มีอาหารรสชาติดี แล้วก็ที่มีชื่อเสียงนะครับนักศึกษามหาวิทยาลัยมหาสารคามจะชื่นชอบกันมาก ก็คือร้านท่าพระจันทร์นะครับเป็นร้านที่มีบรรยากาศสบายๆนะครับลักษณะเป็นท้องทุ่งนะครับเวลารับประทานอาหารก็จะมองเห็นทุ่งนานะครับเขียวขจี และก็รับประทานอาหารไปด้วย ก็เชิญชวนนะครับนักท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นพี่น้องชาวจังหวัดมหาสารคาม พี่น้องจังหวัดใกล้เคียงรวมถึงทั่วทุกสารทิศครับมาเยี่ยมชมมนต์เสน่ห์ของอำเภอกันทรวิชัยของเรา แล้วก็มานำภาพเหล่านี้นะครับเก็บความประทับใจสื่อสารบอกกล่าวไปยังพี่น้องประชาชนทั่วทั้งประเทศ แล้วก็มานะครับชมสะพานไม้สามฤดูกาลของอำเภอกันทรวิชัยของเราครับ ถ้าพี่น้องเห็นเนี่ยครับเป็นตลาด ถนนคนเดินออนซอนกันทรวิชัย ซึ่งเราเพิ่งเปิดใหม่นะครับเรียกได้ว่าเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของมหาสารคามนะครับ นะครับตอนนี้ก็จะมีพ่อค้าแม่ค้านะครับ โดยเฉพาะยิ่งเครือข่ายโอท็อปสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เครือข่ายโอท็อปกันทรวิชัยครับจะเอาร้านค้ามาจำหน่ายนะครับ
ค่ะวันนี้นะคะต้องขอขอบพระคุณท่านนายอำเภอกันทรวิชัยนะคะ ที่พาพวกเราไปเที่ยวในครั้งนี้ด้วยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เอิญและทีมงานต้องขอตัวลาไปก่อน EP หน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ
ว่าละขอย่อมือไหวสามสี่สามเรา